สวัสดีชาว clan ทุกท่านนะครับผมพบกับนารี่อีกครั้งนะครับในเกม Clash of Clans ครับผม วันนี้นะครับ วันนี้จะมาทำภารกิจนะครับผมก็ จะเล่นศึกแคนฉับไวนะครับผมตอนนี้เหลือ แค่หนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิสิบสามแท่งเท่านั้นเองครับผมสิบสามแท่งก็ตอนนี้ หนึ่งดาวได้ ได้ทั้งหมด สามแท่งแล้วนะครับผมก็ ตีอีกสักสองสามรอบนะครับผมก็จะได้ขวานสามคูณสามแล้วครับผม โอเค แล้วก็วันนี้นะที่จะมาเปิดเปิดกล่องนะครับผมมีทั้งหมดเจ็ด ไอ ดี ไอ ดี ละยี่สิบรวมเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบ ไอ ดี ยาวๆรัวๆไปเลยครับผมมาลุ้นกันว่าจะได้กล่อง Legendary กี่กล่องนะครับผมก่อนอื่นนะครับไปทำภารกิจขวานก่อนนะครับผม ไปกันเลยครับผม เอาแบบง่ายๆนะครับผมรัวๆไปเลย ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้แล้วนะครับ ตอนที่เป็นหนึ่งดาวต่อหนึ่งแท่งตรงนั้นนะครับถือว่าสุดยอดเลยครับผม แต่แค่ทางนี้ก็มาช้ามาช้าแต่ก็แต่ก็มานะนะครับผม โอเคสุดเดิมเลยโอ้ยตัวนี้มาขวาง นะครับ เสียงดังเสียงนิดนึงครับผมโอ้ย อีกแค่สิบสามแท่งเท่านั้นเองนะครับ คือเรามาที่หลังเพื่อนนะนะมารับความสำเร็จนะครับผมเพื่อนตีให้ไปเยอะแล้วนะครับ โอเคพอจบออกนะครับ ได้แล้วหกครับผมอีกสามรอบครับผม ไปต่อกันเลย อันนี้ลืมปรับฮีโร่เลยนะครับตำแหน่งฮีโร่ครับผม ได้แล้ว สองดาวกดออกนะครับเพื่อความรวดเร็วไม่ต้องรอนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เลยมาจบภารกิจนะครับผมถ้าเป็นกี่เงินก็ last shot ครับผม <laughs> last shot กันเลยทีเดียวนะฮะงานนี้ผมมา last shot นะครับ โอ้จบบ้าสิบเจ็ดด้วยโอเคไม่เป็นไร last shot สวยๆแล้วครับผมสิบหกเจอสิบเจ็ดนะครับ last shot สวยๆกันเลย ขออนุญาตแจก สี่สิบ ไอ ดี เพิ่มเติมนะครับ จากปกติในแคลนมีอยู่แล้ว ห้าสิบ ก็จะแจกเพิ่มอีก สี่สิบ ไอ ดี นะครับผม เหลือไว้สัก สิบ ไอ ดี นะครับ กันกันเพื่อนเผื่อเพื่อนมี ไอ ดี ของเพื่อนมาอีกทีหนึ่งครับผม โอเคได้แล้วนะครับ ครบแล้ว ครบแล้วได้ขวานแล้ว โอ้ย สนับสนุน เย้โอเค ครบแล้วครับผม ห้าพันแท่งโลหะ รับมาเลยขวานนะครับ วางไหนดี วางไหนดี สามสามซะด้วยนะครับผม วางปกติกับเพื่อนไม่ได้เลี้ยว เตรียมเลี้ยวางก่อน วางก่อน วางก่อน เอาเอาเอาที่วางไม่มี วางมุมนี้ไม่ได้อีก โอเค วางมุมนี้ก่อนแล้วกันครับผมมาแล้ว โอเค ขวานรบด้ามโตนะครับผม ก็จะแจกเพิ่มนะครับ สี่สิบ ไอ ดี พิมพ์คำว่าขวานโตนะครับผม ขวานโตจะได้รู้มาจากช่อง YouTube นะครับผม ถ้าพิมพ์ขอเข้าแคนเน้นไม่ให้นะครับผม ต้องพิมพ์ว่าขวานโตนะครับผม เท่านั้นนะครับ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเปิดหีบสมบัติกันเลยครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ กล่องรัวๆนะครับผม เจ็ด ไอ ดี นะครับ อ๋อ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับผมก็น้องสไปซ์นะครับ หกร้อยแปด แท่งครับ พี่ไทม์ ห้าร้อยสามสิบสอง แท่ง แล้วก็เป็นผมเรียงมานะครับ สาม สองร้อย นะครับ มีพี่อุ้ยนะครับ ส่วน ไอ ดี สุดท้ายของผมเนี่ย ห้าสิบเอ็ด แท่งเย่ได้ last shot ด้วยทุกคน <laughs> โอเค ไปเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดกล่องกันเลย รัวๆนะครับ ดูซิจะมี Legendary กี่กล่องนะครับ เรียบร้อยไปต่อนะครับ ยาวๆ ไม่เจอนะครับผมแบตก็จะหมดแล้วด้วย เยอะไอ้ยะเกลือไม่เกลือ เกลือไม่เกลือ ยาวไปยาวไป เรียบร้อยผ่านไปแล้ว มีทั้งหมด เจ็ด ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี แรกเลยตอนนี้ Legend กี่กล่องครับ Legend กี่กล่อง โอ้ยแบตจะหมดก่อนหรือเปล่าเนาะไอ้ยายังไม่ได้เลย เกลือไม่เกลือ เงียบลาย เกลือ เกลือ มาลุ้นกันนะครับ เกลือ โอ้ย เกลืออีกแล้ว Epic โอ้ย Epic เท่านั้นนะครับ ยังไม่มี Legendary นะครับผม เกลือ โอ้ย เกลือ และก็เกลือนะครับ เกลือ สุดท้ายแล้ว ไอ ดี หนึ่งนะครับ ก็เกลือเช่นเคยนะครับผม โอเค เหลืออีกหก ไอ ดี นะครับ ยาวไปหก ไอ ดี อีกหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องนะครับผม ยี่สิบกล่องแรกเกลือนะครับ <laughs> มีใครเกลือเหมือนผมไหมเนี่ย <sighs> เครียดเลย เกลืออย่างเดียวเลยนะครับ อย่าไป เปิดกล่องกันเลย ไม่การเสียเวลา ขอเปิดกล่องก่อนเลยครับผม ไอ ดี ที่สองนะครับผม เกลือ เกลือ โอ้โห และก็เกลือ เกลืออีกแล้ว ตายแล้ว เกลืออีก แบตจะหมดแล้ว โอ้โห จะไหวหรือเปล่า แบตจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ย เกลือ แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ย แบตก็จะหมดแล้วครับ งานนี้ โอ้ย แบตจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ย เกลือ Epic เท่านั้นนะครับ Epic ไม่นับนะครับ ขอ legend อย่างเดียวเลยนะครับ ผมร้อยสี่สิบกล่อง ผ่านไปแล้วสามสิบกล่อง และก็ยังเกลือนะครับ และก็เกลือ เกลือ และก็เกลือ ต่อไป เกลือ สุดท้ายแล้ว ไอ ดี ที่สองครับผม เกลือ เกลือแล้วเกลืออีก เกลือแล้วเกลืออีก เกลือต่อไป ยังเกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ และก็ยังเกลือ เกลือไปไหน แล้วก็เกลือ หมดแล้วนะครับผม ไอ ดี ที่สอง เกลือนะครับ ไป ไอ ดี ที่สามต่อเลยครับผม ยังไม่มี legend เลยครับ เกลือล้วนๆ ไปต่อ ไอ ดี ที่สามนะครับ สามแล้วสามแล้ว เกลือนะครับ ยาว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 แบตจะหมดก่อนหรือเปล่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ผมต้องชาร์จแบตก่อนนะเนี่ย โอเคสี่เปอร์เซ็นต์ เกลือแล้วเกลืออีก เกลือต่อไป เกลือแล้วเกลืออยู่ แล้วก็ยังเกลืออยู่ ต่อไป เกลือ แล้วก็เกลือนะครับ เค็มแต่ดี เค็มแต่ดีอีกแล้ว ต่อไป และก็เกลือ เกลือ เกลืออีก เกลือต่อไป <laughs> ห้ากล่องสุดท้ายนะครับไอดีที่สามแล้ว ก็ยังเกลืออยู่ เกลือแล้ว เกลืออีก เกลือต่อไปเฮ้ย อีปีกโอ้ยัง ได้ต้นไม้ หมดแล้วสามไอดีเกลือล้วนครับผมเหลือสี่ไอดี แต่ว่าตอนนี้แบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตชาร์จแบต แป๊บหนึ่งครับผม เกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อไป เสียงไก่ก็ขันระงมเลยครับผม ไปต่อกันเลยครับ ไอดีที่สี่แล้วครับผม เกลือ แล้วก็เกลือ แล้วก็เกลือ เกลือ เกลือแล้ว เกลืออีก เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เลเจนด์ไม่มาเลยเกลือ เกลืออีก อือหือ epic อือหือ อะไรกันครับนี่ อะไรกันเอ่ย โอ้ย ไอดีที่สี่ผมจะหมดแล้ว เลยก็ยังเกลืออยู่เกลืออีก โอ้โห epic epic ไม่นับนะครับ เฮ้ย ไม่ได้เลยครับผม จะแปดสิบกล่องแล้วนะครับเจ็ดสิบห้ากล่องแล้วไอดีที่สี่เนี่ย ยังไม่มีเลย เกลืออีก เกลือต่อไป ยาวหน่อยนะครับลุ้นกันยาวๆไปเลยฮะร้อยสี่สิบกล่อง เออ หมดแล้ว สี่ ไอ ดี เกลือล้วนๆ ไอดีที่ไหนเนี่ยโอ้ยสับสน เหลืออีกสาม ไอ ดี ครับผมอีกหกสิบกล่องผ่านไปแล้วแปดสิบกล่อง เกลือหมดเลย ไปลุ้นกันต่อ อย่าไป เกลือ เกลืออีก โอ้ เกลือ เกลือสุดๆ เอ้ย legendary มาแล้ว ว้าว yes โอ้โห ก้อนการต่อสู้ โอเคหนึ่งกล่อง โอ้โห กว่าจะได้ พระเจ้า หมดไปร้อยกล่องฮะร้อยใบ เฮ้ย ยังกระถูกหวยแล้วผม หนึ่งร้อยใบ Legendary หนึ่งกล่อง เอ้โอ้ยัง เอ้ย เอ้ย โอ้ epic มา โอ้ต่อเนื่องเลย โอ้ พอทน พอทนนะครับ ไปต่อ ต่อไหม ต่อ อ่ะ ไอดีที่ห้าแล้วนะครับ นี่ จะหมดแล้ว ต่อไป ต่อไหม ต่อสิ ไม่ต่อได้ไงเรา เออ แล้วก็เกลือ แต่ไอดีดีดีโอ้ย epic มาอีกแล้ว epic มาอีกแล้ว เอ้ยยะของตกแต่งนะครับ เข้มแต่ดีพอทนนะครับผม หมดไปแล้วห้าไอดีกับ epic หนึ่งกล่องนะครับ epic หนึ่งกล่อง นี่ ไอดีรัดผม ไอดีสองปีนะครับผม ไอดีช่องเลย TinklyGG นะครับผม เหลืออีกสองไอดีสุดท้ายแล้วสี่สิบกล่องสุดท้ายแล้ว จัดไปแล้วหนึ่งร้อยใบนะครับ มาดูกัน epic อ้าวได้เรือนะครับผม เกลือ แล้วก็เกลือ เกลืออีก เกลือต่อไป กี่นาทีแล้ว โอ้โหสิบหกนาทีแล้ว <coughs> ขอไปครับ แบตก็หมด เมมจะเต็มก่อนหรือเปล่าเนี่ย เกลือแล้วเกลืออีก เกลือต่อไป เกลืออยู่ เกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ โอ้ยซัดไปสิบหกนาทีแล้ว อียะ เปิดกล่องรัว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  รัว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 เกลือและก็เกลือและก็เกลือ เกลือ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  กล่องเกลือ yes มาสักทีมาหรือยัง จะหมดแล้วนะ ร้อยสี่สิบใบหนึ่งกล่อง หรือเปล่า legend หนึ่งกล่องหรือเปล่า Epic น่าจะสักสามกล่องไหมครับผมไม่ได้นับ Epic ขอแค่ Legendary เท่านั้นพอ เอ้ย Epic โอ้โห อ่ารูปปั้น พอทนนะครับหมดแล้ว แล้วก็ ไอ ดี สุดท้ายครับยี่สิบใบสุดท้ายแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบใบตอนนี้นะครับหนึ่งกล่อง Legendary เท่านั้น Epic น่าจะสักสี่ใบนะครับผม ใครที่หวังว่าจะได้กล่อง Legendary นะฮะ ดูคลิปนี้แล้วคุณจะท้อนะครับผม แต่อย่าลืมท้อเป็นของลิงฮะไม่ใช่ของคนเย้ ไม่เกี่ยว เล็กก็เกลือ เล็กก็เกลือ ไก่ก็ขันดีแล้วเกินจะขันอะไรตั้งหนาเอ้ย Epic โอ้ Epic กล่องที่ห้ามั้งครับเนี่ย เกลือ เล็กก็เกลือ จ้ายี่สิบนาทีแล้วอุ้ยเปิดกล่องอย่างเดียว เอ้ยเออ Epic โอ้ได้หอยเชลล์มาเอ้ย Epic แล้วโอ้ย ปัดโท ปัดโทจะหมดแล้วนะ Legendary หนึ่งใบนะครับในตอนนี้โอ้ย จะหมดแล้วนะ สกง skin นะครับไม่มีเลย skill ไม่มี เออแลตรงไหนเนี่ยไม่เห็นจะแลเลย ความม่วนอีกต่างหากโอ้ตายแล้วห้ากล่องสุดท้ายนะครับห้ากล่องสุดท้ายไปดูกัน เออ แลตรงไหนเหอะแลตรงไหนก่อน โอ้ย และก็กล่อง จะสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายยาวไป เกลือล้วนล้วนเกลือล้วนล้วน หมดแล้วร้อยสี่สิบใบนะครับ Legendary หนึ่งกล่อง Epic น่าจะห้ากล่องนะครับโอ้โห แม่เค็มแต่ดีนะครับผมเค็มสุดๆนี่ไงได้หอยมาวางนะครับขอวางหอยนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับผม ขวานโต ขวานโต พิมพ์คำว่าขวานโตนะครับ ใครอยากได้ขวานโตนะครับ สี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ เจอก่อน ใครเจอคลิปนี้ก่อนได้ก่อนนะครับผม ถ้าหมดแล้วก็ก็เข้ามาเล่นกันนะครับ มาทักทายกันได้นะครับ โอเคครับผม ร้อยสี่สิบ ใบ epic น่าจะ ห้ากล่อง legendary หนึ่งกล่องนะครับผมรับขวานโตไปฟรีๆเลยครับ สี่สิบ ไอ ดี นะครับผมรีบมานะครับ คลิปก็ยาวเกิน โอเคครับ เจอกันครับผม เจอกันใน clan นะครับ มารับขวานโตกันครับผม